สวัสดีครับ Zellfie ครับผม ผมมีเรื่องจะมาบอกครับ คือว่าวันนี้นะครับผม ผมต้องไปเอ่ออเมริกาครับผม ประมาณสี่โมงครับ แล้วตอนนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงแล้วครับผม ผมไปหาพ่อแม่ที่นู่นนะครับผม ก็อาจจะมีวิดีโออัพบ้างนะครับผม อืม ใช่ อาจจะมีวิดีโออัพบ้างครับ ผมแค่อยากจะมาบอกว่า IG เนี่ย IG Maxky underscore rp เนี่ย ไม่ต้องตามมา follow เข้าใจเปล่า ไม่ต้องตามมา เออ ไม่ต้องตามมา follow Maxky underscore rp ตามมา follow นี่โกรธนะ ไอ้พวกรูปส่วนตัวอะไรของเรื่อง มันคือเรื่องของผมไง ฮะ รูปส่วนตัวอะไรเงี้ย ไม่ต้องตามมากดไลค์ เข้าใจเปล่าจำได้ยัง Maxky underscore rp เออ แล้วมันมี story แบบนี้อีก
เซลฟี่หรือเปล่าอ่ะ ไม่ใช่นี่เซลฟี่หรือเปล่าอ่ะอุ้ยใช่หรือเปล่าอ่ะ พี่คะ
เอ้ยห้ามถ่ายขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะพี่คะขอถ่ายรูปหน่อยพี่คะอย่าเพิ่งพี่
กูบ้าไง เออ Hi, what's up guys? This is Justin Bieber. เหงือกผมอักเสบนิดนึง เข้าใจเปล่า ไม่ต้องมาดู ไม่ต้องมาดู เข้าใจป่ะ Maxky underscore rp นั่นคือ IG นะ แล้วก็ Facebook เนี่ย Ratchata Pichetshote เออ มันมีลิงก์อยู่ด้านล่างหมดแล้วเนี่ย ก็เขียนไว้ให้ด้านล่างหมดแล้วเนี่ย จริง ๆ เขียนไว้งั้นแหละ ไม่ต้องมาดูหรอก ไม่ได้อยากให้ดูเลย เออ ไม่ต้องตามเข้ามานะ ไอ้พวกรูปแต่ละวันเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากเห็นเนี่ย ไม่ต้องเข้ามาดู เข้าใจตรงกันนะ ไม่ต้องดูนะ เข้าใจปะคือ คือปล่อยเขียนไว้ไว้งั้นแหละ ไม่ต้องตามมา follow ไม่ต้องตามมาอะไรทั้งนั้นเลย มันมี Facebook ส่วนตัวนะ Ratchata Pichetshote แล้วก็มี IG นะ Maxky underscore rp นะ ก็ไม่ไม่ต้องตามมา ใช่ ไม่ต้องตามมา อืม ก็ผมจะอัพรูปอะไรเงี้ย ไม่ต้องสนใจ อัพ story ไม่ต้องดู <laughs> หุย YouTube เงี้ยนะ ก็กดไลค์กดแชร์อะไรเงี้ย กดทำไมอะไม่ต้องกด ต้องกด ต้องกด ผมก็ไปประมาณอ่าสองอาทิตย์นะครับผม ก็สำหรับใครนะครับผม ที่ไม่อยากดูเรื่องของผมนะ ไม่อยากดูรู้เรื่องของผมเลยนะ ไม่ไม่ต้องตามมานะ ผมก็อัพรูปอะไรของผมไปงั้นแหละ ไม่ไม่ต้องมาดู ดูทำไมสองอาทิตย์เอง เออ นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องลาไปก่อนนะฮะ ก็ก็ลาไปแล้วไงจะลาแล้วไง เออ ก็ต้องลาก่อนครับผมสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยครับผม ไปก่อนนะ ไม่ต้องตามมานะ Maxky underscore rp นะ แล้วก็ Ratchata Pichetshote นะ ลิงก์อยู่ด้านล่างหมดแล้วนะ อืม แล้วก็ก็ก็ไม่ต้องตามมาดูหรอกเนาะเนาะเนาะตามมาเหอะ <laughs> กูขอร้อง